พื้นที่สีชมพูมีพื้นที่เท่าใด ตัวเลือกที่ 1 4 พายลบ3ตารางหน่วย ตัวเลือกที่ 2 4 พายลบ4ตารางหน่วย ตัวเลือกที่ 3 2 พายลบ3ตารางหน่วย ตัวเลือกที่ 4 2 พายลบ4ตารางหน่วย มีวิธีคิดดังนี้ เริ่มจากแบ่งพื้นที่สีชมพูออกเป็น2ส่วนคือ พื้นที่สีชมพูส่วน A และพื้นที่สีชมพูส่วน B จัดพื้นที่หรือย้ายพื้นที่รูปใหม่ เพื่อให้ง่ายต่อการคิดคำนวณ ย้ายพื้นที่สีชมพูส่วน A ไปรวมกับพื้นที่สีชมพูส่วน B พื้นที่สีชมพูมีพื้นที่เท่ากับ เศษ1ส่วน8ของพื้นที่รูปวงกลม ลบพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เศษ1ส่วน8ของพื้นที่รูปวงกลมคือ พื้นที่สีน้ำเงินรวมกับพื้นที่สีชมพู และรัศมีของรูปวงกลมเท่ากับ4หน่วย เท่ากับในวงเล็บ เศษ1ส่วน8คูณพายคูณ4คูณ4ตัดเศษส่วน 8 กับ 4 กับ 4เศษ1ส่วน8ของพื้นที่รูปวงกลม เท่ากับ2พาย พื้นที่รูปสามเหลี่ยมคือ พื้นที่สีเหลือง มีความยาวฐาน4หน่วย และมีความสูง2หน่วย พื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณ2คูณ4ตัดเศษส่วน2กับ2ได้1กับ1พื้นที่รูปสามเหลี่ยม เท่ากับ4พื้นที่สีชมพูมีพื้นที่เท่ากับ2พายลบ4ตารางหน่วย คำตอบของข้อสอบนี้คือ ตัวเลือกที่ 4 2พายลบ4ตารางหน่วย
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามครับ